แม้หงส์แดงลิเวอร์พูลจะมีทีมที่แข็งแกร่งเป็นลำดับต้นๆของยุโรปในเวลานี้ แต่เยอร์เก้น คล็อปป์นายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของพวกเขาก็ไม่เคยหยุดนิ่งสำหรับการพัฒนาทีม วันนี้ Liverpool Daily by Sir-Oh จึงอยากจะขอนำเสนอ สาม ตำแหน่งที่พวกเขาต้องการเพิ่มขีดความสามารถในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะรอบต่อไป แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ กับเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ นับตั้งแต่เยอร์เก้น คล็อปป์เข้ามาคุมทีมเมื่อเดือนตุลาคมในปี สองพันสิบห้า เขาก็พัฒนาทีมขึ้นมาตามลำดับ จากการคว้าโควต้าไปเล่นฟุตบอลยูโรปาลีกมาสู่ทีมแชมป์ยุโรปและแชมป์สโมสรโลก เมื่อซัมเมอร์ที่แล้วลิเวอร์พูลแทบไม่ได้เสริมทัพ โดยจะมีก็เพียงอาเดรียนที่ย้ายเข้ามาสู่ทีมชุดใหญ่ แทนที่ซิมงมินโยเล่ที่อำลาทีมไป ขณะที่ฮาวิเอเลียตและเซฟฟันเดนเบิร์กก็ถูกดึงตัวเข้ามาสำหรับการเป็นอนาคตของทีม ในช่วงเปิดตลาดหน้าหนาว พวกเขาก็ขยับอีกเล็กน้อย กับการดึงตัวทาคุมิ มินามิโนะดาวเตะสารพัดประโยชน์มาจากเรดบูลซาลซ์บวร์ก อย่างไรก็ตาม ตำแหน่งที่พวกเขาตั้งใจจะเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมชุดปัจจุบันประกอบไปด้วย หนึ่ง แบ็กซ้าย มันชัดเจนว่าในตำแหน่งนี้มีแอนดรูโรเบอร์สันรั้งตำแหน่งตัวจริงถาวรอยู่แล้ว และเขาก็ก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดของโลกในตำแหน่งนี้แล้วด้วยซ้ำ ทว่าปัญหาที่คล็อปและทีมงานเป็นกังวลอยู่ก็คือการขาดผู้เล่นในการหมุนเวียนลงสนาม หรือไว้ใช้ในกรณีที่โรเบิร์ตสันเกิดได้รับบาดเจ็บขึ้นมา เจมส์มิลเนอร์มักถูกโยกมาเล่นในตำแหน่งนี้แบบจำเป็น เหมือนในครึ่งเวลาหลังของเกมที่ถล่มเอาชนะบาร์เซโลนา สี่ประตูต่อศูนย์ ตอนรอบตัดเชือกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้ว อย่างไรก็ตาม หากสามารถหาแบ็กซ้ายอาชีพที่ยอมเข้ามาเป็นตัวเลือกรองจากโรเบิร์ตสันก็จะช่วยเพิ่มศักยภาพโดยรวมของทีมได้เป็นอย่างมาก แม้จะพูดเช่นนั้น ลิเวอร์พูลก็ยังมีสองดาวรุ่งที่พร้อมโปรโมทขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่หากจำเป็นในตำแหน่งนี้ อย่างนาเซอร์ลาลูซีและอดัมลูอิส สอง มิดฟิลด์ตัวกลาง มิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลมักถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างไม่เป็นธรรมนัก ว่าขาดความคิดสร้างสรรค์และการทำประตู ทว่าจอร์จินิโอ ไวนาลดุม ฟาบินโย และอเล็กซ์ อ็อกเลด แชมเบอร์เลน ต่างก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เคียงข้างกัปตันทีมอย่างจอร์แดนเฮนเดอร์สัน แม้ในรายของนาบีเกอิตาจะยังสอดแทรกขึ้นมายึดตำแหน่งตัวจริงไม่ได้ ขณะที่อดัมลาลาน่าก็ได้รับโอกาสลงสนามเป็นครั้งคราว เช่นเดียวกับเจมส์มิลเนอร์ที่สามารถลงเล่นในตำแหน่งนี้ได้ และเป็นตำแหน่งที่เจ้าตัวชื่นชอบอีกด้วย พวกเขาทั้ง หก คนยิงประตูรวมกัน ยี่สิบ ลูกในการแข่งขันทุกรายการฤดูกาลนี้ และนั่นก็เป็นการตอกกลับบรรดาเสียงวิจารณ์ทั้งหลาย เรื่องการขาดความคิดสร้างสรรค์ได้เป็นอย่างดี แม้จะพูดเช่นนั้น แต่จากการที่ลาลาน่ากำลังจะหมดสัญญาตอนซัมเมอร์นี้ ก็ทำให้คล็อปป์ต้องการมิดฟิลด์คนใหม่ ที่จะเข้ามาเพิ่มความสดและมีจุดเด่นในเรื่องของการทำประตู สาม กองหน้า มันมักมีการพูดกันอย่างกว้างขวาง เรื่องการเซ็นสัญญากองหน้าคนใหม่ของลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยมีชื่อของทีโมแวร์เนอร์ตกเป็นข่าวสูงสุด ก่อนที่ฟุตบอลจะต้องเลื่อนการแข่งขันเพราะโควิด สิบเก้า แวร์เนอร์กดไป ยี่สิบเจ็ด ประตู จากการลงสนาม สามสิบหก นัด ในการแข่งขันทุกรายการฤดูกาลนี้ให้กับไลป์ซิก โรเบโต ฟิเมโนยังคงเป็นตัวหลักของทีมในตำแหน่งกองหน้า ขณะที่ดิวอกโอริกี้ก็มักขึ้นมาทำประตูสำคัญได้บ่อยครั้งในช่วง สิบแปด เดือนที่ผ่านมา ทว่าซาดิโอมาเน่ โมฮัมเหม็ดซาลาห์ และตัวเฟมิโนเองก็ต่างเข้าสู่ช่วงอายุ ยี่สิบ ปลายๆแล้ว ทำให้สโมสรต้องการเสริมนักเตะที่มีความกระตือรือร้น และเข้ากับสไตล์การเล่นของคล็อปป์ ชื่ออื่นๆที่ตกเป็นข่าวพัวพันกับทีม ได้แก่เจดอนซานโช และคิริยงเอ็มปาเป้ แต่ไม่น่าจะใช่ดีลที่เกิดขึ้นได้จริง และเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ฝากความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ